ยินดีต้อนรับสู่ช่อง War Zone แหล่งรวมข้อมูลด้านการทหารและยุทโธปกรณ์รอบโลก ที่นี่เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในอาวุธนิวเคลียร์ที่ถูกขนานนามว่าเป็นสุดยอดพลังทำลายล้างแห่งศตวรรษใหม่นั่น คือจรวดนิวเคลียร์ HTN-99 อาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนสมการความมั่นคงระหว่างประเทศ จุดกำเนิดของ htn-99 จรวดนิวเคลียร์ htn-99 ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยเป้าหมายเพื่อสร้างอาวุธที่มีพลังโจมตีระยะไกลความแม่นยำสูง และสามารถเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ในการป้องปรามมหาอำนาจอื่นๆ การออกแบบ HTN-99 ไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการทำลาย แต่ยังรวมไปถึงการสร้างสมดุลทางการทหารในระดับภูมิภาคและระดับโลก สมรรถนะและขีดความสามารถ htn-99 เป็นจรวดข้ามทวีปที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งผสมผสานกับระบบขับดันแบบหลายขั้นตอนทำให้สามารถทะยานขึ้นไปได้ไกลกว่าหลายพันกิโลเมตร หัวรบที่บรรทุกนั้นเป็นหัวรบนิวเคลียร์กำลังทำลายสูง สามารถถูกปรับแต่งได้ตั้งแต่ขนาดเล็กเพื่อโจมตีเป้าหมายเฉพาะจุดไปจนถึงการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมพื้นที่กว้าง นอกจากนี้ htn-99 ยังถูกออกแบบให้มีระบบนำวิถีแบบผสมผสานทั้งเรดาร์ดาวเทียมและ เอ ไอ เชิงทหารขั้นสูงทำให้มีความแม่นยำสูงลดความคลาดเคลื่อนในการโจมตีเหลือเพียงไม่กี่เมตร เทคโนโลยีการป้องกันและการหลบเลี่ยง หนึ่งในจุดเด่นของ htn-99 คือความสามารถในการหลบเลี่ยงระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรูด้วยการติดตั้งเทคโนโลยีเมอร์หรือหัวรบแยกตัวหลายลูกที่สามารถปล่อยหัวรบย่อยออกจากจรวดหลักทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธตรวจจับได้ยากและต้องรับมือกับเป้าหมายหลายทิศทางในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีระบบสร้างเป้าหลอกหรือ decoys ที่ช่วยทำให้เรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามสับสนเพิ่มโอกาสที่หัวรบจริงจะสามารถทะลวงผ่านแนวป้องกันไปถึงเป้าหมายได้สำเร็จ ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ การมีอยู่ของ htn-99 ทำให้สมการด้านความมั่นคงเปลี่ยนแปลงไปทันทีประเทศที่ครอบครองอาวุธชนิดนี้ไม่เพียงมีพลังทำลายล้างมหาศาลแต่ยังได้ครอบครองอำนาจการยับยั้งที่ทำให้คู่แข่งต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อนจะลงมือในเชิงทหาร นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่า htn-99 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการเมืองที่มีผลโดยตรงต่อการกำหนดทิศทางของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคต มิติด้านมนุษยธรรมและความกังวล แม้ว่า htn-99 จะเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังแต่ก็สร้างความหวาดกลัวในระดับโลกหากถูกนำมาใช้งานจริงผลลัพธ์ที่ตามมาอาจไม่เพียงทำลายล้างทางกายภาพแต่ยังรวมไปถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและชีวิตผู้คนหลายล้าน องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนและกลุ่มต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์ต่างเรียกร้องให้มีการควบคุมหรือจำกัดการใช้งาน htn-99 เพราะอาวุธชนิดนี้อาจกลายเป็นชนวนแห่งหายนะครั้งใหญ่ที่โลกไม่อาจรับมือได้ บทสรุป จรวดนิวเคลียร์ htn-99 จึงไม่ใช่เพียงแค่อาวุธแต่คือสัญลักษณ์แห่งพลังการยับยั้งและความเสี่ยงในเวลาเดียวกันโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จำเป็นต้องหาสมดุลระหว่างความมั่นคงและความปลอดภัยเพื่อหลีกเลี่ยงการนำอาวุธชนิดนี้ไปสู่การใช้งานจริง นี่คือเรื่องราวของอาวุธที่เปลี่ยนสมดุลโลกหากคุณสนใจติดตามข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์การทหารและกลยุทธ์จากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง War Zone เพื่อไม่พลาดเนื้อหาต่อไป คุณอยากให้ผมปรับสคริปต์นี้ให้เข้มข้นดราม่าแบบสารคดีหรือให้ภาษาง่ายๆฟังเหมือนเล่าเรื่องดีครับ